โยโยโยบ่ายสามโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเรานะครับ แอท วี ไอ พี เค โอ เอ็น ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ วี ไอ พี ขอบคุณ เอส ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับคลึงเน้นทีมเดียวไปที่เกาโชเซราอิตาลีเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าครับนาโปลีอันดับสี่จะเปิดบ้านเจอกับอูดิเนเซ่อันดับสิบเอ็ดนาโปลีมีเจ็ดสิบแต้มนะครับเกมล่าสุดบุกถล่มสเปเซียมาสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับสภาพทีมจริงๆก็ขาดตัวหลักเหมือนกันนะครับคาดิอูคูริบาลีพวกดิสเมอร์เทนก็ยังเจ็บลงไม่ได้นะครับแต่ว่าที่เหลือตัวหลักๆเนี่ยเดียโก้เดมเม่ฟาเบียนลุยส์แนวรุกกำลังท็อปฟอร์มทุกคนนะครับมาติโอโปลิตาโนลอเรนโซอินซินเย่ครับรวมไปถึงวิกเตอร์โอชิมเฮนก็พร้อมยืนหน้าเป้านะครับฝั่งของอูดิเนเซ่เนี่ยมีสี่สิบแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอโบโลญญามาหนึ่งต่อหนึ่งนะครับพวกเกราร์ดเดเรเฟลยังเจ็บยาวลงไม่ได้นะครับที่เหลือโรดิโกเดปอครับยาลาเซนโรเบโตเปเรรานะครับข้างหน้าเป็นสเตฟานโนโอกาก้าเหมือนเดิมเกมแรกเจอกันนาโปลีบุกชนะ สองหนึ่ง นะครับนี่ถือว่าเป็นเกมสำคัญของนาโปลีเลยครับหลังจากที่ยูเวนตุสไปแพ้เอซีมิลานนะครับก็เลยทำให้นาโปลียังอยู่อันดับสี่แล้วจะว่าไปนำยูเว่อยู่หนึ่งแต้มด้วยครับดังนั้นจากนี้ไปนี่ถ้าชนะทุกเกมก็การันตี top four แน่ครับชั่วโมงนี้เกมรุกดีมากครับเจอกับอูดิเนเซ่ที่ค่อนข้างลอยตัวครับดังนั้นเกมนี้ผมมองว่าไม่ต้องคิดเยอะเลยครับนาโปลีจะชนะด้วยความห่างถึงสองประตูได้ค่อนข้างแน่นะครับเพราะว่าแม่เกมนี้ยังไงก็ต้องจัดหนักนะครับให้เชียร์นาโปลีครับเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้นะครับเชียร์นาโปลีครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย